I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ตำบลโคกตูมจังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้เราก็เจอก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดร้านหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือร้านป้าปา ไปค่ะทุกคนไปดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยนะคะ ป้าเนี่ยก็จะงดใส่ถุงนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าในร้านเยอะเนี่ยเขาก็จะให้ลูกค้าในร้านเนี่ยได้ทานกันก่อน มาร้านป้าเนี่ยก็มีขนมมีนมมีเนยมีน้ำอัดลมนะคะ ครบเลยเรามาถึงเราก็มาบริการตัวเองนะคะ เพราะว่าร้านทั้งร้านใหญ่ ๆ ขนาดเนี้ยมีป้าทำอยู่คนเดียวจ้า
It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up.
โหทุกคนหมูแดงป้าฉ่ำมากๆเลยเดี๋ยวเราไปถามป้ากันเลยดีกว่าว่าร้านป้าเนี่ยเปิดมานานหรือยังคะ
มานานแล้ว ขายประมาณพศยี่ไม่ถึง30หรืออะไรเนี่ย
ผมเพิ่งเกิด
ได้เหรอ ยังไม่ถึง30หรอกจำไม่ได้ต้องถามหลานหลานพอดี
โดยเฉลี่ยนะร้านป้าก็เปิดมาประมาณ 35 ปีแล้วค่ะโอ้โหนานมากๆเลยนะคะแล้วเมนูที่มาเนี่ยที่แนะนำเลยก็คือลูกชิ้นหมูสับหมูแดงบอกเลยอร่อยมากๆเมนูนี้ และนี่นะคะก็คือเมนูเส้นหมี่ขาวลูกชิ้นหมูนะคะพิเศษ50 บาทนะทุกคนได้ลูกชิ้นแบบจุกๆอย่างนี้เลยนะคะธรรมดาป้าแกก็ขาย40 บาทนะคะแต่ว่ามาถึงเนี่ยสั่งพิเศษเลยคุ้มมากๆเลยนะคะเพราะว่าป้าเขาใช้ลูกชิ้นเนี่ยอย่างดีเลยอร่อยมากๆเลยนะคะเมนูต่อไปนี่ก็จะเป็นหมูสับนุ่มๆอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็หมูแดงฉ่ำๆนิ่มๆนะคะ เมนูเนี้ยมาครบจบ3อย่างเลย ไหนๆขอดูหน่อย โอ้ยน่ากินมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยดีกว่านะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงไปเลย ทีมงานเราก็ได้การันตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าร้านป้าปาดเนี่ยอร่อยจริงนะคะ เกลี้ยงกันทุกจานเลยดูจากจานของแต่ละคนแล้วเนี่ยนะคะ กินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาคิดรวมยอดเองได้เลย แล้วก็เอาตังค์เนี่ยไปจ่ายป้านะคะ แล้วป้าเขาก็จะทอนมาเองนะคะป้าแกเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ
พี่ตะวันเท่าไหร่ครับ 240 รายงานแม่ค้าด้วยมีอะไรบ้างป้าพิเศษ4 200น้ำ4ขวด40 240ครับ
จากนั้นนะคะเราก็มาเก็บถ้วยเก็บแก้วเก็บขวดน้ำนะคะ
เองด้วย เสิร์ฟเองด้วย
เพราะว่าป้าเนี่ยไม่มีเด็กเสิร์ฟนะคะ ป้าอยู่คนเดียวเลยทั้งร้านนะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาที่โคกตูมซอย0นะคะ ก็แวะอุดหนุนป้าปาดกันได้นะคะก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้วก็ราคาเนี่ยถูกด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า